สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์นะครับ ให้พวกเรา ตอนนี้เปิดไลฟ์มาก็อยู่กับพวกเรา Admire ครับผมวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ สีขาวเนียนๆคันนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูสภาพภายนอกกันก่อนเลยครับว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู X1 ปี สองพันสิบสี่ คันนี้สวยงามขนาดไหน ไปด้านท้ายรถแล้ว เป็นไงฮะ สภาพ สวยๆกันเลยสวัสดีทุกๆคนที่มานะครับผมตอนนี้อยู่กับ Admire นะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นเป็นแหมปินเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู X1 ปี สองพันสิบสี่ นะครับอ่าครบรอบครบรอบเอามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่หนุ่ยด้วยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บผมเจอกับพวกเราเหมือนเดิมทุกอาทิตย์
สองคน สองคน
สองคน
อาทิตย์นี้สองวันละ เฮ้ยสองสองวันป่ะ
ชะ สองแล้วอาทิตย์นี้สองแล้ว
สองวันใช่ไหมอ๋อค่ะ
วันนี้มีรถเข้ามาใหม่ใช่ไหมพี่เป็น
ค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู X1 S-Drive
ใช่
ปี สองพันสิบสี่
ใช่ค่ะ
สีขาวผมให้พี่หนุ่ยพูดถึงสภาพโดยรวมหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง
สภาพโดยรวมนะคะ
อ่า
เมื่อกี้ได้ดูรอบคันไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ดูรอบคันแล้ว
นะคะ สีนี่แบบเดิมๆนะคะอันนี้สีเดิมตั้งแต่เขาออกไป
โอ้โห
แล้วก็ยางแม็กเดิม
ครับ ครับ
โดยที่ไม่ได้
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย รถสภาพเดิมๆนะคะ
ใช่ ใช่
ไฟหน้าไฟหน้าไฟท้ายเหมือนเดิมๆใช่ค่ะ
คืออยู่ในสภาพที่ดีอยู่ ใช่ครับ
ค่ะ
โอ
อันนี้เป็น้รถรถที่คนรู้จักกัน
อ่า
ที่เขาเอามาฝากขายแล้วเรารู้ประวัติด้วยว่ารถคันนี้ใช้ไปน่าจะไม่เกินปีหนึ่งไม่ถึงไม่ถึงสองหมื่นโล
แล้ว อืม ไม่ถึงสองหมื่นโล
ใช่ค่ะ ไม่ถึงสองหมื่นโล แล้วก็สภาพใช้เป็นปีละหมื่นนิดๆอะค่ะส่วนมากจะขับ
ผมผมดูแล้ว ดูดีดูแลเออได้แล้วดูแลดีมากๆด้วย
จอดจอดมากกว่า จอดมากกว่าค่ะ ค่ะ
ผมคือผมเข้าไปดูภายในแล้วก็ดูภายนอกผมว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นคนรักรถ
ใช
อันนี้บอกบอกเพราะว่าเขาบอกมาเลยว่าเออไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่ค่อยได้ขับไปไหนทำงานซะมากกว่าเป็นคนรักรถ
่ อ๋อโอเค
ให้ดูสภาพไปแล้วเนาะภายนอกเมื่อกี้เมื่อสักครู่
ใช่ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสองจุดศูนย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็สาวก บี เอ็ม ไม่ควรพลาดแน่นอน
ในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะ
<laughs> ย่อมมาก
ปีสิบสี่
ใช่
ราคา
อ่าเมื่อกี้ที่พี่หนุ่ยบอกว่าไมล์เนี่ยตกปีหนึ่งไม่ถึง
จับต้องได้
สองหมื่น โล ประมาณหมื่นนิดๆอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะหมื่นมันหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆอ่า
เพราะว่าตอนนี้เลขไมล์คันนี้ น่าแสนต้นๆเอง
ถือก็ถือว่าน้อยนะสำหรับผมถือว่าน้อย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ารถปีสิบสี่อันนี้ปัจจุบันปียี่สิบสอง
อ่า ใช่ครับ ใช่แล้วก็ราคาเนี่ยคือถูกลงมาเยอะมาก
เนาะ จับต้องได้
ครับต้อง
เป็นรถยุโรปที่ทุกคนสามารถ
สาวก บี เอ็ม นี่ผมบอกเลยนะตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่ตลาดต้องการมากๆเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่ อยากอยากจะบอกว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงไม่ได้สูง
อ่า ครับ ให้ดูหน่อย
ไม่ไม่ได้สูงเลยนะคะ
ให้ดูหน่อย
อันนี้ราคาที่แบบ
ครับนะ
ไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดให้ดูก่อน
ยังยังยังให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ให้ดูก่อนเนาะอันนี้ให้ให้ดูก่อนคร่าวๆค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวภายนอกภายในเดี๋ยวเราเข้าไปดู
ใช่ใช่ตอนนี้เราดูตอนนี้เราอยู่หน้ารถแล้ว สิ่งที่เราเห็นก็คือ
อ่า
ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ละ
ใช่ค่ะ
อ่าในที่ทางโค้งในส่องสว่างได้ดีดีอยู่แล้วล่ะอ่า
อ่าใช่ค่ะค่ะ
มีไฟตัดหมอกมาให้ครับ สภาพด้านหน้าเนียนกริบกริบ
ใช่ค่ะ กันชนก็
ครับ
ตามนี้ด้านหน้าฝากระโปรง มีโลโก้ บี เอ็ม
ครบไม่ลอกนะ ไม่ลอกนะอ่าไม่ลอกเนี่ยดูได้ฮะไม่ลอก
ไม่ลอกค่ะ ไม่ลอก ค่ะ
ครับผมแล้วก็มากับยางและแม็กอ่าพูดถึงแม็กก่อนดีกว่าแม็กคู่ตัว
อ่า
สิบแปด นิ้ว
อ่า แม็ก
เดิมๆครับ
เดิม
นี่สาย B สาย บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่เขาจะรู้กันแน่นอนว่าลายนี้นี่คู่ตัวแน่นอน
ๆลายมันเหมือนอะไรนะ <laughs> ลายเหมือน
<laughs> เท่นะเท่นะใช่ใช่ใช่
ลายสวยค่ะลายเท่ลายเท่
โอเค
อืม
เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าฮะนี่ด้านข้างเนี่ยพวกขอบยางเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะพี่หนุ่ยนะตัวเนี้ยยังยังดีอยู่เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูด้านหลังกันดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ปิดเนี่ยเปิดให้ดูก่อนเลยด้านหลังนะฮะ
อ่า ด้านหลังยัง
ใครใครที่เก็บมีสัมภาระเดี๋ยวผมอยู่ด้านนี้ก่อนอ่าใครเก็บสัมภาระเยอะๆเนี่ยโอ้โหถูกใจแน่นอน
อ่า กว้างขวางในในสไตล์รถประมาณนี้นะคะในไซส์นี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะครับคันนี้สามารถพับเบาะ
พับเบาะได้ด้วย
พับเบาะได้ด้วยใครที่ต้องการโอ้โหผมว่า
ใช้วางของ
รถจักรยานคันหนึ่งเนี่ยใส่ได้นะ
ใช้ได้
นอนๆไปเนี่ยนะได้แน่นอน
โอเคค่ะ สัมภาระลูกสัมภาระตัวเอง่ใส่ได้ครบหมด
ใช โอ้โห
นะคะ
สวยงามจริงๆคือสิ่งที่ผมชอบคือเวลารถปีปีเยอะปีสองพันสิบสี่แบบนี้ที่ที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่พอเปิดมาเนี่ยข้างในจะโดนเหมือนโดนเก็บของแล้วพลาสติกอะไรพวกนี้มันจะมีรอยถลอก
ค่ะ แต่ดูดูของ บี เอ็ม คันนี้
อ่าไม่มีเลยไม่มีเลยนี่
เจ้าของน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ด้านหลังวางของด้านหลังเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน เนี่ย
นี่ยังแบบว่าใหม่กริบอยู่เลยอะค่ะ
<laughs> ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ยังใหม่กริบอยู่เลย
ใช่
นะที่วาง
คือถ้าเป็นคันอื่นมันคงแบบเป็นรอยถลอกเป็นอะไรหมดแล้วนะฮะ
ใช่ใช่อาจจะมีของหรืออาจจะมีอะไรวาง แล้วก็เป็นรอยถลอก
ใช่
ผ้าเพื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มา
รอยถลอก
ครับอ่ะ
อย่าง
โอเค
ก็ตามนี้
ใช่ใช่ นี่นี่แหละสิ่งที่ผมประทับใจมาก ๆ เลย พอยิ่งบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ผมผมจะนึกถึงแล้วว่า อย่างน้อยต้องมีรอยขูดรอยอะไรบ้างแล้วล่ะเนี่ยมีแน่
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> รอยขูดที่เป็นรอยๆที่ให้เห็นใช่ไหมคะวางของก็จะมีคนไม่รักค่อยรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆใช่ใช่ครับ อ่า
จะดูแบบเออ
และและสิ่งที่ที่เจอนะ ผมจะเจอตรงเนี้ยที่เป็นรอยเยอะที่สุด
ค่ะ
แต่คันเนี้ยไม่มีเลย
ค่ะ ไม่มี
<laughs>
จะน้อยมากค่ะ
ไม่มีมีมีโดนนิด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 ใช่ใช่
อันนี้เป็นคือรถมือสอง ใช่ค่ะใช่ อย่างอย่างน้องเกมบอกค่ะ
คือ ครับ
ขอบยางหรือขอบอะไรก็ยังอยู่ในสภาพ
ครับ ใช่ สภาพที่ดีอยู่เลยครับ
สภาพดีนะ
นี่แหละเป็นเป็นข้อดีของรถของรถคันนี้
ค่ะ
นี่นี่ดูตะเข็บได้ครับ รอยอาร์คยังอยู่ปกติเหมือนเดิม ไม่มีชนแน่นอน
อืม
อ่า
เดิมเดิม
โอเค เป็นไงฮะ อยากรู้อะไรอยากอ่าถามอะไรพวกเราก็บอกมาได้เลยนะอ่ะพี่หนุ่ยเข้าไปดูภายในกันดีกว่าครับ
อันนี้ให้ช่างภาพแพนเข้าภายในก่อนได้เลย
อ่า
สภาพภายในนี่ยัง
ครับ
โหเรียกว่า
นี่ผมเข้ามานั่งเลยดีกว่า
เรียกว่าเบาะเบาะคนขับนี่ยังยังไม่ไม่ช้ำเลยอะค่ะ
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็บนเบาะคนขับเอ่อด้านด้านข้าง
นี่
ยังสภาพ
ดีนะยังดีอยู่เลย สภาพดีอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ผมถึงบอกว่าเขาน่าจะดูแลรักษารถได้ดีมากๆ
ใช่ใช่ค่ะ
และและสิ่งที่ผมชอบคันนี้คือมันเป็น two-tone คือเบาะภายในมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตัดพวกคอนโซลเนี่ยเป็นดำกับน้ำตาล แล้วก็มีลายไม้สีน้ำตาลตัดกันสวยมากๆเลยครับ โอ
ลายไม้นี่ยังยังเนี้ยบอยู่เลยนะคะ
้ บางคันน่ะถลอกแล้วนะ ตรงคอนโซลน่ะ
ใช่ค่ะลายไม้เขายังเนี้ยบอยู่เลย
ใช่ โอ้โห เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
โอเค
พวงมาลัย multifunction ครบครันนะครับ
ค่ะ
อ่า
เบาะปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้เบาะปรับไฟฟ้า
ใช่ อ่ะไอ้
อืมน้องเกมข้างหลังเป็นไงบ้างคะ
ผมนั่งสบายอยู่อ่ะ ผมชอบ
อ่า นั่งสบายอยู่
<laughs> ใช่
ลองดู ลองสตาร์ท
อ่ะ สตาร์ท สตาร์ทหน่อย โอ้โห เสียงเครื่องเป็นไงครับ พี่หนุ่ย
เห็นไหมยังยังแน่น
นี่
แน่นหนึบ
สิ่งที่พี่หนุ่ยโยกเมื่อกี้นี้ คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Savo พวงมาลัย Savo เนี่ย มันแต่ก่อนมันจะหนักใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นนี้รุ่นคือ servo เบาแล้วถ้าว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้
ครับ ครับ
ก็คือก่อนเปลี่ยนเปลี่ยน อันนี้เป็นรุ่น แอล ที ไอ แล้ว
แอล ซี ไอ เป็น minor change
ใช่ minor change แล้วแล้วก็เป็น
ครับ
servo เบา คือพวงมาลัยเบาแล้ว
servo เบา ครับ
ขับไปไหนก็จะง่าย
อ่า ไม่ไม่ต้อง
ก่อนค่ะ รุ่นก่อนนี้นี่ก็จะเป็นพวงมาลัย
อ่า
servo หนักไป ก็คือพวงมาลัยเขาจะหนัก
ครับ
ออกตัวก็จะหนักนิดนึง แต่ขับก็โอเคอยู่อะค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้คือคือเป็น
อืม
servo เบาแล้ว
ครับ
รุ่นเอ่อพวงมาลัยเบา
สำหรับสำหรับพี่หนุ่ยนี่ผู้หญิงผู้หญิงนี่สบายเลย
ใช่ค่ะโอ้ยขับ
อ่า
ขับ ดูแล้วว่าคันนี้ค่ะ ทั้งทั้งสภาพภายในภายนอกเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือบอกตามตรงนะ
อ่ะ
ปีสิบสี่อย่างที่น้องเกมว่า คือยังเนี้ยบอยู่ ยังยังเขาเรียกว่าอะไรอะยังปิ๊งอยู่อะ
ยังปิ๊ง
ยังปิ๊งปิ๊งใสๆอยู่อะเนาะยังเนี่ยยังเนี่ย
เออ
ยังไม่มีรอยยังไม่มีอะไรที่มันแบบ
นี่ คือบางคันน่ะ เราเราจะเห็นรอยดำๆตรงนี้เนาะเพราะว่ามันเกิดจากการแบบ
ค่ะ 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 ที่บางแดดเขาก็ยังโอเคอยู่เนาะเนี่ย
เปิดปิด ครับ
แอร์ปรับสองด้าน
และและสิ่งที่ที่ผมเห็นว่าพอมันเป็น
นะคะ
สองพันสิบสี่ ตรงคือยังชัดอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ มันไม่มีรอยที่แบบถลอกถลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแต่ปุ่มปุ่มเขาเรียกปุ่มปรับนะคะ
ยังไม่มีรอย ใช่ใช่ ครับ
ยังไม่มีรอยถลอก แล้วก็พวงมาลัยก็ยัง
โอ้คงสภาพเดิม
ใช่
ครับไม่มีถลอกหรือว่าไม่มี
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรเลย
ค่ะปุ่ม
นี่แล้วให้ดูไมค์หน่อยไหมให้ดูไมค์หน่อยนี่เราเราบอกจริงๆนะว่าเราตามนี้จริงๆ
ไม้ตามนี้นะคะ
คือตกปีหนึ่งเนี่ย ประมาณหมื่นนิด
ค่ะ
ๆนี
แสน่หนึ่งเจ็ดคันนี้
แสนหนึ่งเจ็ดอ่า
อ่าตามนี้เลย แล้วรถสวยสภาพเดิม
ใช่ใช่
คอนโทรลหน้าด้านหลังน้องเกมนั่งก็ยังโอเคอยู่
ภายใน นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยดูด้านหลังหน่อย เปิดให้ตากล้องนิดนึงครับโอ้โหเป็นไงฮะ คือผมนั่งแล้วยังผมไม่ชอบอยู่เลย
ยังพับเบาะได้ใช่ไหมคะน้องเกม
ใช่ใช่เดี๋ยวผมพับให้ดู นี่ อ่า คือคันนี้พับพับในแบบว่าหกสิบสี่สิบคือคือจะพับได้ได้ได้หมดเลย แล้วก็ตัวกลางเนี่ยคือเวลาเราพับเนี่ย มันจะแยกออกมาอิสระแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอเอาเข้าที่ก่อนนี่เราไม่หนักนะครับ ผู้หญิงเนี่ยสามารถพับได้ และกว้างด้วยที่สำคัญคือกว้างด้วย และเบาะข้างหลังนะครับ นี่ที่ผมอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหดูหนังเป็นไง ดูเป็นไง
ไม่ไม่มีคนนั่งใช่ไหมคะน้องเกม
เหมือนไม่มีคนนั่งใช่ ยังอยู่ในสภาพที่ดี โอ้โห
เหมือนไม่มีคนนั่ง
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
แล้วก็ที่สำคัญครับ ช่วงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นคาร์ซีทสำหรับเด็กๆนะครับ นี่ครบ
ได้ทั้งสอง
สามารถวางได้
ค่ะ
ล็อกได้อะไรได้นะชอบชอบชอบ
สวยค่ะสวยรับรองว่าสวย
สวยครับ ใช่
รับรอง ทั้งตัวถังภายนอกภายใน
ครับ พี่หนุ่ยแล้วถ้ามีคนสนใจเป็นยังไงบ้าง
ถ้าสนใจนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกราคาเป็นน้ำเป็นเป็นเสียง
เออใช่เลย
แค่ให้ถ่าย เออแค่ให้เห็นภาพ
อ่า
ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หกแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ใช่ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิม
เออ
เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือยอดจัดได้เต็มเลย
อืม
เต็มเต็มคือคือยอด หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ครับ
ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยตาม rate
ดอกเบี้ยตามเรท
ใช่ค่ะ ดอกเบี้ยปี สิบสี่ ได้ตาม rate เลย
โอ้
อาจจะขอ อาจจะขอลดลงนะคะนิดได้นิดหน่อย
อันนะ
ลูกค้าเครดิตดี
อันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยว
อันนี้ต้อง
เดี๋ยวมีพิเศษให้
ติดต่อมาคุยกับพี่หนุ่ยได้เลยอ่าเนี่ยแล้วก็ไปบอกเขาซะหมดเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเออ เอาเหรอเขาต้องปิดไว้นิดๆใช่ไหมเขาต้องปิดแบบแง้มแง้มไว้หน่อยใช่ไหมอ่าอ่า
ก็บอกเลยว่าที่ Admire เราไม่มีกักแน่นอนอันไหนบอกได้ลดได้ก็บอกให้
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจ
ครับ
เบอร์โทร
ครับ
เหมือนเดิม ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด
ครับ
เบอร์ call center โทรได้ตลอดนะคะ
ครับ ครับผม
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ถ้าทักไลน์มาก็ไลน์
อ่า
at sign A D M I R E C A R at my car
ครับ AdMirecar หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ดับเบิลยู
ใช่ค่ะ อ่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท แอดไมคาร์ ดอทคอม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ภาพเราเก็บให้ทุกมุม
อ่า
ทุกช็อต ถ้าอยากได้เพิ่มเติมเหมือนที่ทุกครั้งที่เราบอกก็คือ
ใช่
วิดีโอคอล
ใช่ค่ะ
ดูได้เลย
โทรมาเบอร์ call center หรือว่าทักไลน์มาว่าอยากดูคันนี้เพิ่มเติม
ครับ ครับ ใช่
เอ่อ ด้านในเพิ่มเติม ห้องเครื่องเพิ่มเติมหรือด้านหลัง
อ่า อืม ครับ
เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิดีโอคอลได้ได้ค่ะ
ได้เลยได้เลยเราให้ดูสดๆเลย
ได้ค่ะ
หรือว่าจะให้อ่าที่ที่เราเจอมาก็คือเหมือน เดี๋ยวขอช่างส่วนตัวเขามาดูได้ไหม
อ่าได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยยินดียินดี
หรือว่าจะให้เราส่งรีวิวไปให้ดูก่อนเบื้องต้นได้
ใช่
แล้วก็วิดีโอคอลมาถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถเข้ามาดูได้
ได้ ครับ ครับ
ก็เข้ามาดู เอ่อดูได้จากวิดีโอคอล
และ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ส่งไหม ถึงที่ ถ้าอยู่เชียงใหม่ ลูกค้าอยู่เชียงใหม่ขึ้นมา
ก็โทรคุยกันเรื่องรายละเอียด
อ่า
เอออยู่ที่ไหนคะอะไรอย่างเงี้ยพอ
อ่าไม่สะดวกมารับรถเลย ส่งได้ไหม
อ่าให้คนเข้ามาดูก่อนถ้าถ้าสมมุติว่าโอเคแล้วยังไงเราคุยกันเรื่องไฟแนนซ์ซื้อเงินสดหรือจัดส่งยังไงเดี๋ยว
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
เราคุยกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
พี่หนุ่ยจัดให้ได้ทุกอย่าง
ค่ะ เราคุยกันได้
ขอแค่บอกมา
ค่ะ <laughs> ลองดูค่ะเรื่องราคาแล้วก็เรื่องสภาพรถ
<laughs> ครับผม อ่า
เราให้ดูได้ได้เต็มที่
ตัดสินแล้วคุยกัน
ใช่
จะสดจะไฟแนนซ์
ใช่ค่ะ
พี่หนุ่ยยินดีดูแลให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ได้
จำไว้นะครับว่าสิ่งที่เราเน้นย้ำทุกๆ ทุก ๆ อย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์สดหรืออะไรก็เครดิตดีฟรีดาวน์
อ่าอ่า ใช่ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์
ครับผม
ได้
ราคาอีกทีพี่
ห หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู X1 ปี สิบสี่ นะคะเนี่ย
สภาพ
สุดยอด
ใช่
เลขไมล์น้อย ถือว่าน้อยจริงๆ อันนี้พูดพูด
โอ้ย สำหรับผมถือว่าน้อย
เออพูดจากแบบ
ที่ใช้ ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
สภาพนี้นะต้องบอกว่าสภาพนี้
ค่ะ ใช่ แล้วสภาพภายในเมื่อกี้ที่ลองดูไปแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ทั้งหมดเลยสภาพภายนอกภายใน คือยังเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วอะคือปิ๊งอะ
ใช่
เห็นเราต้องโอเค ต้องแบบว่าชอบอะ
คือ บางคนมาเว้ยพี่ทำอะไรเปล่าคือเอามาแล้ว
อืม
<laughs> เราแทบจะไม่ทำอะไรเลยเราก็เช็ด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 แล้วมาครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้ทำอะไรจริง ไม่ได้ทำอะไรจริงใช่ค่ะ
เพิ่งเข้ามาด้วย เพิ่งเข้ามาด้วย
ค่ะ
เราเราเลยมาไลฟ์ให้ดูกันว่า
ใช่ใช่
รถเพิ่งเข้ามาเราจะพยายามไลฟ์ให้เร็วที่สุดให้ทุกคนรู้ว่า
อืม เพิ่งเข้ามาแล้วก็ไลฟ์เลยแล้วไม่ได้เก็บอะไรเลย
ใช่
เพราะว่ารถเราสภาพอย่างนี้เอามาจอดเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว เพราะว่าเราไลฟ์ที่ไรก็อยู่ไม่นานทุกทีเลย
เพราะว่า มาต้องมาเท่าหน้าต้องต้องต้องไปสักคันอ่ะวันเนี้ย
<laughs> นะ ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรหรือว่าอยากให้เราทำรถอะไรในในเว็บไซต์ดูนะครับ
<laughs> อ่า ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าให้บอกว่าให้ดูคันที่ยังไม่ได้ขายนะ
ใช่
บางคนบอกมาเป็นคันที่ขายแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไลฟ์ให้ดูยังไง
ทักมาเราก็ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ทันจริงๆ หรือว่ายังไงเราก็ต้องต้องขอว่า
<laughs> ใช่
เออคันนี้ขายไปแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
อ๋อแล้วก็คันเนี้ยน่าจะอยู่อืมไม่อยากจะใช้คำว่าไม่เดี๋ยวจะดู
ไม่เป็นไรค่ะ
เราคุยเยอะไปหรือเปล่า
อ่า <laughs> ไม่ได้คุยแต่ลูกพูดพูดความจริงอ่าพูดความจริง
ก็ ง่าย ใช่ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่
ค่ะ
Admire ได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้เราฝาก บี เอ็ม ดับเบิลยู X1 ปี สองพันสิบสี่ สีขาวคันนี้ไว้ด้วยครับแล้วครั้งหน้าจะเป็นยังไงติดตามกันครับถ้านึกถึงรถใช้แล้วเหนือมาตรฐานต้องที่
นะ
Admire เท่านั้นครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ